เฮ้ยหิวชิบหายเลยอ่ะ
เออเออเออ กำลังโหลดพิซซ่าเวอร์ชั่นคิเนต
เนี่ยได้แดกแล้วกู
การเลือกพิซซ่าที่แสนง่ายได้ มาเริ่มกันเลย
เอาเปปเปอร์ออนนี่
หน้าเห็ด confirm
เฮ้ยไม่ไม่เดี๋ยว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 ไม่เฮ้ยอะไรมัวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวไม่ไม่เฮ้ยโอ้
ตกลงหน้าหน้าพริกหยวกหน้าสับปะรดหน้าเบคอนเตรียมรอหน้าปลาเค็มเรียบร้อยสรุปคือหน้าสับปะรดกับปลาเค็มการสั่งเสร็จสิ้น
โอ้ได้โปรดเถอะไม่เดี๋ยว โอ้ไอสัตว์โอ้เหี้ยเดี๋ยว อะไรมัวเนี่ย
สวัสดีครับผมเอ่อคุณเป็นคนที่สั่งพิซซ่าหน้าสับปะรดกับปลาเค็มใช่ไหมครับผม
อืมใช่
โอเคทั้งหมดก็ห้าร้อยสามสิบดอลลาร์ครับ ขอให้สนุกกับการกินนะครับ
คินเน็ต reset ออเดอร์เก่าอีกรอบหนึ่ง
ได้เลยส่งซ้ำออเดอร์เก่าสวัสดีอีกรอบครับผมเอ่อผมได้รับคำสั่งให้ส่งพิซซ่าหน้าปลาเค็ม ให้คุณ คุณรู้ไหมเวลาคุณจะสั่งพิซซ่าสองรอบอ่ะคุณน่าจะสั่งพร้อมๆ
โอเค มาเริ่มกันอีกรอบแบบระมัดระวัง เปปเปอร์
พริกหยวก confirm
โรนี่
เนื้อดิบ confirm
มึงเงียบแล้วฟังกูสิหอกหักนี่
ขนมปังแท่งพร้อมส่ง
โอ้ชิบหายตายหาหอกหักตูดบาน
ผมมีหน้าพริกหยวกเอ่มแล้วก็พิซซ่าเนื้อดิบ แต่คุณรู้ไหมผมลืมเอาขนมปังแท่งมาด้วย
คิเนต พ่อมึงตาย ไอสัตว์มึงเป็นกองที่เฮี้ยที่สุดใน
Take my fucking food from me, you mother fucking piece of shit! Camera fucking
ออเดอร์พร้อมส่ง สวัสดีครับ ผมมีพิซซ่าเปปเปอโรนี่หนึ่งถาดมาส่งให้คุณ
เออ มึงรู้ไหม กูสั่งไอพิซซ่าควยเนี่ยจากคิเนต
เยี่ยม แล้วคุณรู้ไหม ผมส่งพิซซ่าด้วยรถ
ได้แดกสักทีกูพิซซ่าที่กูจะแดกก็คือเปปเปอโรนี่เท่านั้น อยากรู้จังเลยอะพวกคนในอนาคตมันจะสั่งพิซซ่ายังไงวะ
พิซซ่าทอน แล้วเราจะกลับมาใหม่
โอ้ยมันเป็นหนังที่เหี้ยมาก เอ้ยผมขอสั่งเปปเปอโรนี่หนึ่งถาดนะครับขอบคุณครับ